สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
NJ Story
NJ Story นะครับ แล้ววันนี้น้องเอ๋ยอยู่ไหนครับ น้องเอ๋ยลืมแล้วทุกคน วันนี้เราอยู่กันที่ตลาดน้ำวัดลำพญานะครับ ทุกคนอยู่ห่างจากกรุงเทพประมาณ 40-50 กิโลเมตรนะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะพาไปนั่งเรือแล้วก็ไปไหว้หลวงพ่อเปิ่นด้วย ดูตลาดด้วยนะครับสำหรับใครจะมานะลานจอดรถเยอะมากนะ แล้วก็ตรงนี้มีตู้ ATM ให้ 2 ตู้ ก็คือของธกส.กับของออมสินนะ ถ้าเกิดใช้เงินสดก็กดมาก่อน ถ้าไม่ได้ใช้ 2 ตู้นี้นะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วก่อนไปรับชมอย่าลื
อย่าลืมกดติดตาม
มกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปจากช่อง NJ Story ด้วยนะทุกคน ไปเจ้าเอ๋ยพาไปเที่ยวกันดีกว่า ไปเลยครับ โอเค ทุกคนตอนนี้เราเดินเข้ามาบริเวณด้านในนะครับ ด้านหน้า ด้านใน ด้านหน้า จะทางเข้าตลาดแล้วกัน เดี๋ยวเราจะเดินพาดูว่ามีของอะไรขายบ้าง ตอนนี้เจ้าเอ๋ยเจอน้องหมาหนึ่งตัว พังพัง ตอนนี้ก็จะเป็นของขายเยอะแยะมากมายเลยนะทุกคน นี่มีของหัตถกรรมด้วยนะครับ แล้วเจ้าเอ๋ยกินอะไรเนี่ย มีต้นไม้ด้วย มีหลายอย่าง เดี๋ยวเดินไปดูข้างในกันดีกว่านะครับ โอเคครับน้องตอนนี้เราก็เดินอยู่หน้าศาลา นะทางเข้าตลาด ตลาดอยู่ทางนู้น อันนี้รอคุณย่าก่อนนะ คุณย่ากำลังเดินมา เจ้าเอ๋ยจะกินอะไรลูกวันนี้
ไอติมไอติม
ไอติมหลอดนะครับ อาหารกลางวันของเจ้าเอ๋ยคือไอศครีมหลอดนะทุกคน จะได้กินหรือเปล่า เดี๋ยวรอดูไปตอนนี้เราก็อยู่ด้านในตลาดแล้วนะทุกคน ก็จะมีโซนแรกก่อนเลย ก็จะเจอของสด มีผัก มี ผลไม้ นี่ เขาเรียกว่าพืชผลทางการเกษตรนะครับ มีหลายอย่าง มีข้าวหมากด้วย อ๋อ มีบัว นี่ขึ้นชื่อเรื่องบัวเยอะนะ มะม่วงก็มา แล้วก็มีขนมไทยต่างๆ ลอดช่อง มีปลา ผลไม้มะม่วง มะม่วงเต็มเลย หน้ามะม่วง และในที่สุดเราก็มาเจอกับร้านขายของเล่นนะครับ และเจ้าเอ๋ยของเราก็ดิ้นไปดิ้นมา เจ้าเอ๋ยพาจะไปดูเรือก่อนลูก
น่ารักไหมเดี๋ยวไปค่อยมาซื้อขากลับลูกมา
เจ้าเอ๋ยคะ นี่ตรงเจ้าเอ๋ยอยากได้หรือน้องนุ่นอยากได้คะ น้องนุ่น <laughs> น้องนุ่นอยากได้ ไปดูเรือก่อน ไปเด็ก เดี๋ยวเราไป
เองตุ๊กตาแคโบ
ไหน
แคโบ
ไหนตัวไหน
แคไหม
อ๋อ
แคโบ
แชร์บ่อ แชร์บ่อนี่ร้านของเล่นนะครับ น้องนุ่นก็เล็งๆอยู่ ฮัลโหลทุกคน น้องเอ๋ยไม่ยอมมา จะเอาของเล่นจะเอาของเล่น
มาเร็ว
<laughs> ผ่านร้านของเล่นแล้วเป็นอย่างเงี้ย โวยวาย <laughs> โวยวายแล้ว ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปดูเรือก่อนว่าเรือเขามีรอบกี่โมงบ้างนะครับ แล้วก็ราคาเรือเท่าไหร่
เจยมานี่เราสายไหมสายไหมอยู่นี่
ไม่ยอมมาทุกคน <laughs> ปล่อยไว้งั้นแหละ โอเคครับ ก็เดินออกมาจากร้านของเล่นได้ เราก็ลงไปในแพกัน สำหรับแพก็จะเป็นของกินนะทุกคน นี่ของกินเยอะมาก ตอนนี้เราอยู่บนแพนะครับ โอ้ยทุกคนไข่หงส์ก้อนใหญ่มาก หมูสะเต๊ะก็น่ากิน นี่ร้านขายของกินเพียบเลย ใช่ เดี๋ยวเราจะไปดูเรือนะ ถ้าเรืออยู่ด้านหน้านี้นะครับ แล้วก็เล็งๆไว้ก่อนนะว่าอยากกินอะไร เราก็จะซื้อไปกินบนเรือกันแต่เบื้องต้นต้องไปหาก่อนว่าเรือราคาเท่าไหร่กี่บาทกุ้งอบวุ้นเส้นก็มี คือของกินเพียบนะซื้อเสร็จปุ๊บเราก็มานั่งที่โต๊ะได้เขามีโต๊ะจัดไว้ให้นะครับ ของกินเต็มไปหมดเลย ก็ช่วงนี้คนไม่เยอะนะมีโต๊ะว่างสมัยก่อนเนี่ยแน่นนะตอนเที่ยงนี่คือแบบเต็มเอียดเลย เนี่ยเราอยู่บนแพนะทั้งข้ามน้ำข้ามอะไรด้วย มีหมูสะเต๊ะก็มี ผัดไทยหอยทอดก็น่าทานโอ้ อันนี้ขึ้นชื่อหมูกระเต๊ะหมูสะเต๊ะกุ้งแล้วก็เป็ด โอ้สแกนจ่ายได้ด้วยปลาตัวใหญ่มาก น่าทานแล้วก็เรามาถึงท่าเรือรอบแรก 10 โมงรอบ2เที่ยงครึ่งรอบ3บ่าย 2 ครึ่งเดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วกันก่อนนะครับ ไป โอเคทุกคนเรามาถึงท่าเรือแล้วใช่ครับ รอบต่อไปเที่ยงครึ่ง
ตอนนี้กี่โมงอ่ะ
เที่ยงครึ่งอันนี้ไปวัดหลวงพ่อเปิ่นด้วยป่ะฮะ
หลวงพ่อเปิ่นก็จะเป็นในรอบบ่ายสอง
บ่าย 2เลยเหรอฮะอันนี้คือวัดสุขวัฒนาราม
ใช่ครับหลวงพ่อเปิ่นเพิ่งจะออกไปเมื่อสักครู่นี้เอง
ไปวันนี้ก็ได้
อ๋อต้องรอบ่าย 2เลย
รอบ 11:30
รอบ 11 โมงครึ่ง
รอบสองบ่ายสอง
รอบ2บ่าย 2ต้องรอบ่าย 2โอเคทุกคนได้ตั๋วเรือเป็นที่เรียบร้อยนะครับเที่ยงครึ่งวัดสุขนะถ้าอยากไปวัดกลางบางพระก็ต้อง 11 ครึ่งกับบ่าย 2ถ้าบ่าย 2รอมันนานไปว่ะตอนนี้มันจะเที่ยงแล้วไงรออีก2 ชั่วโมงก็ดูแลแปลกๆนะครับโอเคก็เดี๋ยวเราไปหาเดินเล่นดูให้อาหารปลาหาอะไรกินก่อนระหว่างนี้ ระหว่างรอเจ้าเอ๋ยก็ ให้อาหารปลาถุงละ
เอาไป
10 บาท
ได้สองถุงค่ะแล้วรอตรงนี้นะเดี๋ยวไปซื้ออาหาร
อย่างนี้ เอาไปแล้ว 2 ถุง แล้วเราก็ไปให้อาหารปลากัน
ปลาก่อน
ไหนเอ๋ยให้อาหารปลาหน่อยเร็ว โอ้โหทุกคนปลาเพียบเลย ตอนนี้เราปล่อยเจ้าเอ๋ยให้อาหารปลานะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะซื้ออะไรไปกินบนเรือบ้างที่เล็งไว้ก็จะมีส้มตำปากเป็ดทอดอะไรอย่างนี้เดี๋ยวดูว่าน้องนุ่นจะได้อะไรนะทุกคน
ทอด
อันนี้เราจะได้อย่างที่สอง
อะไรนะคะ เอาเผ็ดพอดีก็ได้
นี่เราเลือกเป็นยำแหนมนะครับยำแหนมยำแหนมถ้วยเท่าไหร่ฮะ ยำถ้วยละ100 บาทนะ อ๋อเป็นแหนมเชียงใหม่เลยอันนี้ก็100
อันนี้ถุงเท่าไหร่เอ่ย
อย่างละ100แคบหมูก็100ยำแหนมก็100เอาแค่ยำแหนมเนาะ
อันนี้อยากกินเลย
เอาแค่ยำแหนมก่อนก็ได้เอาแคบหมูด้วยก็ได้อ่ะ
โอเคได้
200 บาทยำแหนม100แคบหมู100ขายเป็นกล่องเหรอ
ใส่เป็นกล่องเหรอคะ
กล่องละ50 บาท โอเคน้องนุ่นได้อะไรมาบ้างคะสำหรับกินบนเรือ
อันนี้ มีพริกย่าง
โชว์หน่อยโชว์หน่อยค่ะ
นี่มีพริกย่าง
อันนี้พริกย่างพริกย่าง
โอ้มีพริกย่างด้วย นี่พริกย่างไส้หมู
มีอะไรอีก พริกย่างไส้หมู
มีทอดมันของโปรดคุณย่า
ทอดมันกี่บาทนะ
ทอดมัน50
50พริกย่างเท่าไหร่
พริกย่าง50
50แล้วก็มีหมูกรอบ
แล้วก็มีหมูกรอบ200
หมูกรอบมี200
มีส้มตำปูปลาร้า
ส้มตำ 50กับ40ป่ะ
มีส้มตำไทยแล้วก็ตำปูปลาร้า
ตำไทยกับตำปูปลาร้า
ใช่
อันนี้ของเด็กน้อย
นี่ของเด็ก แล้วก็มีไก่ทอดให้เจ้าเอ๋ย
ไก่ทอดเท่าไหร่
ไก่ทอด60ข้าวเหนียว10 บาท
60 แล้วก็ผัดไทยก็60นะครับแล้วก็ซื้อน้ำ อะไรขึ้นมาบนเรือได้นะทุกคนอันนี้แค่หมูเท่าไหร่
แคบหมู100บาท
100แล้วก็ยำแหนมป่ะ
แล้วก็ยำแหนม 100บาท
มี ยำแหนมอีกทุกคนนี่
ไส้กรอกอีก
อันนี้ก็100ไส้กรอกเท่าไหร่แม่
ไส้กรอก40
ไส้กรอก40หมดนี่ก็500กว่าบาท600 ก็ราคาพอสมควรนะทุกคน500-600อยู่นะ เดี๋ยวเรารอเรือออกนะครับเรือออกตอน 11:30 ป่ะหรือเที่ยง
เที่ยงครึ่ง
ครึ่งเรือออกเที่ยงครึ่งอีก15นาทีเรือออกเดี๋ยวเรานั่งกินรอไป โอเคทุกคนตอนนี้เรือออกแล้วนะครับตอนนี้เรามุ่งหน้าไปที่ไหนครับน้องนุ่น
วัดดอนหวาย
วัดดอนหวายไม่ใช่นะวัดบุญนะทุกคนจริงๆอยากไป วัดกลางบางพระหลวงพ่อเปิดนะแต่ว่าขึ้นเรือไม่ทันถ้ารออีกทีบ่าย 2น่าจะไม่ทันอันนี้ก็เลยเป็นวัดบุญแทนนะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศบนเรือทุกคนนี่ นั่งติดกับพี่คนขับเลยนะครับผม และเจ้าเอ๋ยของเราก็กำลังตื่นตาตื่นใจกับการนั่งเรือ ยืนบนเรือไม่ได้นั่งยืนเรือเรียกยืนเรือ นี่ก็เป็นในส่วนตรงนั้นก็คือตลาดน้ำวัดลำพญาที่เราซื้อของมาครับ ก็นั่งไปอย่างนี้ชิลๆเลยทุกคน โอ้โห ทุกคนตอนนี้เรากำลังผ่านสะพานเขียวนะครับสะพานเขียวเห็นไหมนี่สะพานเขียวเขียวเขียวเป็นสะพานแขวนเขียวเขียวนี่ให้ดู นี่สะพานเขียวนะครับ
ผ่าน
อ้าวน้องนุ่นยกมือไหว้เร็ว
ได้เฉพาะรถมอเตอร์ไซค์
ยกมือไหว้ไหว้สะพาน โอเคอันนี้มอไซค์ผ่านได้นะแต่ว่ารถเก๋งผ่านไม่ได้นะทุกคนนี่โอ้เต็งแต่ทางมันน่ากลัวมากเลย <laughs> มอไซค์นี่ก็ระวังนะเสียวๆอยู่ โอเคเดี๋ยวเราดูว่าเขาจะพาไปแวะที่ไหนต่อนะครับทุกคนโหแดดแรงมาก ฮัลโหลทุกคนตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับวัดสุขนะเรือก็จอดให้เราประมาณ25นาทีนะฮะตอนนี้เจ้าเอ๋ยของเราก็เดินนำไปแล้ว เดินได้ไหมลูกค่อยๆเดิน ไปถึงแล้ว นี่ทุกคนวัดสุขนะครับวัดนาราม ก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้พระกันนะประมาณ20นาทีนะทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ทำบุญเป็นที่เรียบร้อยนะครับที่วัดสุขวัฒนารามก็มีหลวงพ่อทีปังกรด้วยนะน้องนุ่นเนาะ
ใช่แล้ว
ได้แปะทองไหม
แต่ทอง
แปะทองเรียบร้อยแล้วนี่เจ้าเอ๋ยอยู่ไหนคะ
เจอตีละครั้งอยู่
เจ้าเอ๋ยตีระฆังอยู่ด้านในเจ้าเอ๋ยอยู่ไหนลูก ไหนเจ้าเอ๋ยมาแล้วทุกคนเมื่อกี้ทำอะไรบ้างคะ ตีระฆังแล้วก็ปิดทองไหนดูมือสิทองติดมือมาไหม นี่ทุกคน
โหมือดำปีเลย
มือมีแต่ทองเต็มไปหมดเลย โอเคครับเขาก็ให้เวลาเราอยู่ประมาณสัก25 นาทีนะที่วัดสุขวัฒนารามนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปลงเรือแล้วก็นั่งกลับไปวัดลำพญากันต่อนะทุกคนไป ฮัลโหลทุกคนตอนขากลับจากวัดบุญนะครับพี่วัดไม่ใช่วัดบุญวัดสุข พี่คนเรือก็พาเรามาแวะทาริสคลินิกฟาร์มแอนด์คาเฟ่มีฝังเข็มมีอะไรด้วยนะเดี๋ยวพาไปดูข้างในกันนะครับ ทุกคนนี่เราขึ้นจากเรือมาแล้ว ทาลีคลินิกแพทย์แผนไทย เจ้าเอ๋ยฝังเข็มไหมลูก ไม่ฝังเหรอ เดี๋ยวเราไปหากาแฟหาอะไรกินกันดีกว่าทุกคนเขาบอกเป็นคาเฟ่ด้วยนะฮะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศด้านในมีห้องน้ำด้วย มีชมธรรมชาติ ก็ดูสวยงามดีนะ แล้วก็มีโซนกาแฟติดแอร์เย็นๆเดี๋ยวเดินเข้าไปดูข้างใน ส่วนแม่ก็ถ่ายคลิปเจ้าเอ๋ย ทั้งวันนะครับเอาเจ้าเอ๋ยหันมาดูกล้องย่าหน่อยลูก
หันมาดูกล้องย่าเลย
โบกมือให้ย่าหน่อย เนี่ยมีปลาคาร์ฟด้วยทุกคนไปดูปลาคาร์ฟกัน มีคลินิก ให้อาหารปลาอีกแล้วเจ้าเอ๋ยเรา เดี๋ยวเราหากาแฟหาอะไรกินกันดีกว่าครับ ฮัลโหลทุกคนตอนนี้เจ้าเอ๋ยก็ได้อาหารปลาหน่อยลูกดูอาหารปลาหน่อย ที่นี่ไม่เสียเงินนะครับเขาให้อาหารปลาอยู่แล้วนี่ขอแบ่งเข้ามานิดนึง ก็มีปลาคาร์ฟอย่างนี้เลยนั่งให้อาหารปลา ส่วนด้านในเป็นห้องแอร์มีคาเฟ่เดี๋ยวเราไปนั่งกินกาแฟสั่งกาแฟไปแล้วมาดูเจ้าเอ๋ยให้อาหารปลากัน เอ๋ยไปนั่งตากแอร์ไหมลูกตรงนี้ร้อน
หนูให้เยอะๆเลยลูกให้เยอะๆเลยเทเยอะๆเลยลูก
ให้อาหารปลาครับ ทุกคนเราได้กาแฟละลาเต้เย็น ชิมกับลาเต้เดี๋ยว ตาสว่างเลยกาแฟหอมนะเข้มดีใช้ได้นะครับส่วนตอนนี้เจ้าเอ๋ยของเรา นู่นไปหาไอติมอยู่ไปดูได้ไอติมอะไรมา เอ้ยมันได้ไอติมอะไรมาลูก กล่องเท่าไหร่ ไหนได้ไอติมอะไรมาโชว์หน่อย ขอดูหน่อย อันนี้ฮอกไกโดมิลนะครับ อันนี้คืออาหารกลางวัน อาหารเช้าแล้วก็อาหารเย็น กินได้ทุกมื้อจริงๆไอติม มีช้อนปะเนี่ย
มีช้อนอยู่ข้างใน
ช้อนอยู่ข้างในเหรอ โอเค แล้วมีตังค์จ่ายค่าไอติมไหม ไม่มีนะครับ นี่ก็หลอยกินไอติมฟรีได้ทุกที่จริงๆเลย ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้เราได้น้ำฝรั่งมานะครับ ขวดละ20 บาท เป็นน้ำฝรั่ง
สีแดง
สีแดง ให้น้องนุ่นชิมว่ารสชาติจะเป็นอย่างไร
หวาน
หวาน เป็นไงบ้างรสชาติ หวาน มีรสฝรั่งไหม
มีกลิ่นฝรั่งชัดเลย
เออทำอะไร
ป้าบอกว่าอยากกินอีก
ปลาอยากกินอีก ปลาอิ่มแล้วลูก หมดเวลากินอาหารเที่ยงแล้ว เปิดให้หน่อยค่ะลูก น้องนุ่นเปิดให้จิ้มหน่อยเดี๋ยวลองชิมน้ำฝรั่งดู นี่น้ำฝรั่ง ชื่นใจ ไปทุกคนเดี๋ยวเราลงเรือแล้วกลับวัดลำพญากันต่อนะครับผมโอเคทุกคนเราก็ลงจากเรือเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ขึ้นเรือตอนเที่ยงครึ่ง กลับมาถึงวัดลำพญาก็บ่าย2 โมงก็ประมาณชั่วโมงครึ่งนะ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับนะครับผม อันนี้ก็ขึ้นเรือมาละ ก็มาดู ก็บอกว่าสมัยนี้ของน้อยลงเยอะ ร้านปิดเต็มเลย อันนี้วันเสาร์นะ ปกติวันเสาร์เราก็หยุดยาวอย่างเงี้ย คนจะแน่นและเต็มไปหมด จำได้ว่าเคยมาเนี่ยนั่งกินแบบเต็มไปหมดเลย อันนี้ร้านปิดไปเยอะนะครับสำหรับตลาดน้ำวัดลำพญา น่าเสียดาย แต่ก็ดีอย่างนะ คนไม่เยอะก็ไม่พลุกพล่านดิ เดินสบายดิ เดินสะดวก ถ้าคนเยอะๆก็แบบแน่นเอียดนะ ก็แนะนำแล้วกันนะฮะ ใครไม่เคยมาหรือว่าใครเคยมาแล้วก็มาพักผ่อน โล่งโล่งไปเยอะนะ ตลาดน้ำวัดลำพญาไม่ไกลจากกรุงเทพด้วย ประมาณสักขับรถสักไม่เกินชั่วโมงนะฮะจากกรุงเทพอย่างผมมาก็ไม่เกิน30 นาทีนะครับ มีของขายของอะไรมาซื้ออะไรกินกัน แล้วก็นั่งเรือกันประมาณนี้ อุ้ยทุกคนตลาด เต็ง หาเลขให้หน่อย 31 หาเลข31มีป่ะ
931
931เหรอ
เอาเนี้ย
ไหน
หึ
ใบเท่าไหร่
ใบละ100
ใบละ100เอานั่นแหละ931
ดึงให้หน่อย
ไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์เลข
441931รางวัลที่หนึ่งแน่นอน
441931อ่ะฟัง โอเค
อันนี้เก็บไว้ในกระเป๋า
ได้เลย โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ตลาดน้ำวัดลำพญานะครับเจ้าเอ๋ยขาสนุกไหมลูกวันนี้
หนุกไหม
นั่งเรือสนุกไหม ตอนนี้เจ้าเอ๋ยหน้าบึ้งนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมเจอร้านของเล่นไงแล้วไม่ได้ไงทุกคน
เดี๋ยวเรา
โวยวายอยู่นะก็ประมาณนั้นแหละทุกคนเด็กๆกับร้านของเล่นเราไม่ได้ใจดีขนาดนั้นจะให้ของเล่นได้ทุกวันนะครับให้เฉพาะโอกาสสำคัญเท่านั้นโอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ใครอยากมาเดี๋ยวทิ้ง Map วัดลำพญาไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้นะครับก็สามารถมาเที่ยวกันได้ใช้เงินประมาณนิดๆหน่อยๆนะนั่งเรือก็ 60-80 บาทอะไรอย่างเงี้ยโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปจากช่อง NJ Story ด้วยนะวันนี้ลาไปก่อนนะทุกคนบ๊ายบาย เจ้าเอ๋ยหายไปแล้ว <laughs>